แม่จ๋าวันนี้ยายพินมาเที่ยววัดพระนอนนะบุษราคำเยอะมาก แล้วก็ได้อันนี้จันอะไรนะประกายทองด่างไปหนึ่งต้นตังหมดแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ไอ้หนูอันนี้เขาเรียกชื่ออะไรนะลูกบุษราฟูมิน บุษราคำฟูมินสวยมากเลยนะอันนี้ตลาดนัดวัดพระนอนนะเปิดราคาแรงไหมลูกขอถ่ายลง YouTube หน่อย20,000โอ้โหใหญ่มากเลย20,000 กว่าบาท เยอะมากนะ แต่ตลาดนี้เขาเปิดขายกันตั้งแต่เช้านะไม้เยอะมากจ้ะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ถ้ามีไอเนี่ย ถ้าเราต้องการไม้ประเภทบุตรประเภทมาทุกอย่างอะบอนสีไม้ด่างอะ เยอะมากจ้ะ ต้นนี้เปิดอยู่เท่าไหร่นะ
35,000
35,000โอ้เมื่อกี้บอก35ตกกระจายนึกตอนนี้เขาบอก35ไอเรานึกว่า3,500 3,500ถ้าเขาขายเราก็เอากลับไม่ได้เนาะว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นว้าวุ่น
ไม่กล้าซื้ออะไรที่ไหนได้35,000ถ้าเมื่อก่อนเป็นแสนไหม
อ๋อได้ละ3-4 แสนค่ะ
3-4 แสน ถ้าใครยังไม่เก็บรีบเก็บนะบุตรถือว่าถูกมากเนาะ ถูกมาก แล้วถ้าเกิดตอนนี้มันเริ่มขยับขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเริ่มขึ้น
เริ่มขึ้นเยอะเลย
เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ามันจะแพงเพราะว่า สีมันได้
จากเมื่อต้นเดือนเอ๊ะปลายเดือนที่แล้วกลับมาปลายเดือนนี้เท่าตัวเลยนะขึ้นอ่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆรอให้ลงอีกหน่อยคงจะไม่มีโอกาสแล้วนะ เพราะ
เพราะว่าตอนนี้เหมือนบุตรมันก็ราคาเนี้ยค่ะมันก็ราคา standby ประมาณ
ราคาเบสิกถ้าก่อนขึ้นนะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ
สวยมากเลยนะแม่ค้าก็สวยด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ขายที่นี่ขายที่ไหนมั่ง
ขายที่นี่ขายออนไลน์ค่ะ
ขายที่นี่ที่เดียวเลยโอ้โห โชคดีนะที่เรามาเจอแม่ค้าสวยปะกลับแล้วนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แล้วพุทราอร่อย
เอาต้นนี้มาค่ะ เลือกต้นนี้ค่ะ
กี่หมื่นคะต้นใหญ่กี่หมื่น
ยายเปิดไว้35
สวยมากเลยนะ
ชิด
อืมหูจิกด้วย
อ๋อมันมีเอ้าไหนอธิบายให้ฟังหน่อยสิมันคืออะไร อ๋อถ้าหูชิด
มีลูกสองต้น
ชิด
เงายาวอ่ะ
ไม่รู้ไม่กล้าล้วง
ได้มา
ขอล้วงเลยขอล้วงเลยยาว เพราะว่ามันกำลังเริ่มให้หน่อ
สวยมากเลยนะไป
ไม้ครูเหรอ หรือไม้เจ๊
ไม่ใช่ไม้ครูไม้เจรัต เขาจะเป็นของเขาแล้วล่ะเขาจีบอยู่เลย
สวยอ่ะ
สวยมาก แต่วันนี้เขาแค่ดีมันก็โดน
อันนี้ครูอะไรเนี่ยใช่ ครูนัตตี้สวยจังเลย
ตี เจ๊สวยไหม
สวยมาก
35 35เลยเหรอ
ไป เดี๋ยวไปเล่นไปเล่น ก็ถ้าเกิดคนมีทุนก็ไม่ต้องทุนหรอกมีกำลังพอจะมาไลฟ์ขายก็มีคนจับไม้นะแม่ค้าเขาก็ให้โอกาสนะ เอาไม้ไลฟ์ขาย ไลฟ์ได้ขายได้แล้วก็ค่อยจ่ายตังค์กัน ขออนุญาตนะจ๊ะสวยจังเลย จันดำด่างสวยสวยมาก เลาะดูอยู่ โอ้ยกวักขาวด่างขาวขาวจริงเลยมีแต่ไม้สวยๆนะ
ขาววากิวอะ
อ๋อ ราคายังดีอยู่
ดีครับ
แพงไหมจ๊ะ
2,500ขายอยู่อะ
อันนี้ฝักด่างขาว
ถือว่าถูกแล้วนะเมื่อก่อนแพงกว่านี้เยอะ
ถูกถูก เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกตัวจริง
ครับเมื่อกี้มีอัลโบของเขาไปหมดแล้ว ขาวอัลโบ
อโบได้แล้วจ้ะ
นี่ตัววากิว
ขาววากิวสวยจริงบุตรเยอะมากนะวันเนี้ย เดี๋ยวแวะมาเรื่อยๆเดี๋ยวแวะมาเรื่อยๆสวยมาก เดี๋ยวแวะไป โหเซเลนสวยมาก ไม่ซื้อของแต่เอามาฝากได้น่ารักมาก พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะจะน่ารักมากนะตลาดนัดวัดไอเนี่ยวัดพระนอนนะทุกคนนะ น่ารักทุกคนจ้ะ ต้นไม้เยอะมากไม่แต่สวยๆสวยงามมาก สวยจริงเดี๋ยวเดินเลาะดูก่อนเนาะ